สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมานะหายไปนานนะครับผม ติดเกมครับผมจะสอนทำปก เดี๋ยวที่เพื่อนๆขอมาเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมรูปมาทำให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะสอนทำเป็นที่ผมอยากสอนก่อน ผมจะสอนทำปกแบบนี้นะ เท่ไหมเท่ไหม spoil คลิปต่อไปไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว spoil คลิปต่อไปครับ เท่ๆเลยนะ เริ่มทำกันเลย กด Ctrl N ขึ้นมาครับผม ปรับเป็น custom โอเค นี่นะครับผม พิกเซล สามพันคูณสามพัน resolution หนึ่งร้อย นะครับผม อันนี้ถ้าเราปรับไปเยอะมันก็จะชัด แต่ว่าก็จะอยู่ที่คอมด้วยนะว่า ไหวเปล่า กดโอเคไปเลย ลากมา ปิดไป ทำแบบนี้นะครับผม ผมเตรียมรูปไว้แล้ว ตอนแรกนะครับผมหยิบ background ตรงนี้เข้ามาใส่เลย ลากทับเลย โอเค ไปก็เอายางเอาเอาโลกมาใส่นะครับผม ลากมาปึ๊บ ใช้อย่างลบตัวนี้ลบ คลิกไปตอนแรกมันจะเป็นนี้ใช่ไหมทุกคนอ่ะ แล้วเราคลิกขวาเอาอันนี้ อันที่สาม ลบไป ขยาย Stormtrooper Stormtrooper ตัวนี้ผมขี้เกียจตัดว่ะ ขออนุญาตเปิด พี เอส ดี นะ ผมเคยตัดไปแล้วไง ใส่ไปไหนวะ นี่ปะ ใช่ไหมนะอ๋อไม่ใช่ มันเซฟไปไหนวะ มาขออนุญาตหาก่อนนะครับผมคลิปอาจจะยาวหน่อย ผมมันซุ่มซ่ามวะ เซฟไปไหนวะ เซฟไว้ข้างนอกวะ เฮ้ย หาไม่เจอเฉยเลย อืม อยู่ไหนกันครับเนี่ย นี่ปะวะ ไม่ใช่ โอ้ เห็น เห็นซะแล้ว
เธอก็สวย yeah yeah เหมือนจะคิดถึงเธอเวลาพี่ลอย yeah yeah อืมทำเป็นคอย yeah yeah ไม่ได้คิดว่าเธอจะหายไปเลย yeah yeah อืม Baby, you perfect, you worth it. Just like the way that you twerk it. Loving the way that you work it. Curving these suckers like
นี่เดี๋ยวละ เดี๋ยวละแหม
get what you lit, lit. All expense, spence when we just sit. You the shit, shit, give me neck, neck. น้ำท่วมมา make it
ขออนุญาตนะครับผม ผมตัดรูปไปแล้วนะ ขออนุญาตเอารูปที่ตัดไป Stormtrooper
โทษนะน้อง พี่ไม่ได้จะเข้าไปเป็นเจ้าของ อันตรายเพราะคนอย่างพี่มีของ ใจไม่ถึงก็ไม่แนะนำให้ลอง Yeah, yeah. อย่าให้พี่ต้องรอส่งแผนที่มาเลยทำอย่างที่เคยเคยแบบว่าไม่ต้องนอน Let me turn you on on all night Fucking ลุกเป็นไฟ Pussy so tight ไม่ว่าเธออยู่ไหนฉันนั้นก็จะ
เอาก็มาใส่ไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอาตรงนี้เห็นปะ อันที่สาม แล้วก็มาลาก วืบ แล้วก็กด คอนโทรล J นะครับผม แล้วก็ลากขาขึ้นไปข้างบน มันก็จะอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะ ยังไม่เนียนใช่ไหม ตรงนี้
เข้ามาอีกนิดพอผมเห็นไม่เคยชัด
อ่า ลบไป เนียนละ
เธอดูลัดลัดถอดสิถอดสิครับ จะพาเธอขึ้นเตียง และตอนที่ระเบียง
Copy มาอีกตัวนะครับผม แล้วก็กลับมา แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม Ctrl J ขึ้นไป อ่า นี่ได้ละ ผมว่ามันไม่ชัดเปล่าวะ เออ โอเคครับ ได้แล้วเราก็เอา นี้มาใส่เลย ถ้าไม่เหมือนอันแรกไม่ต้องงงนะ เพราะว่าการจัดองศาแต่ละรอบผมไม่เท่ากันอะ โอเค ทีนี้ก็ได้แล้วผมก็จะลบลบออกหน่อย ประมาณตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันจะลบออกนะครับผม ลบโลกออกครับ โอเคได้แล้วผมจะเอายานอวกาศมาใส่ ตุ่มขยาย เอียงหน่อย ไว้ข้างล่างเลยครับผม นี่ แล้วก็ copy มาอีกอันหนึ่งนะครับผม ปุ๊บแล้วเราคราวนี้เราก็มาคลิกที่ตรงอันที่ล่างนะครับ อันแรก เราก็ไปที่ filter Blur Motion Blur นะครับ สังเกตว่ามันจะมีเป็นแบบยังไงอะเหมือนว่ายานมาเคลื่อนที่อะเออ ต้องการอย่างนี้นะครับผม เราก็มาปรับ
ไม่ได้คิดว่าเธอจะหายไปเลย
อ่ะ ได้ละ ลากมาปรับมาเมื่อกี้
Baby, you perfect, you worth
เดี๋ยวเราก็มา รวมรูปเลย
The way that you work it, curving these suckers like cursive.
รวมรูปเข้าด้วยกัน กดคลิกทั้งหมดนี่แล้ว Control E เราไปปรับเอาเองได้นะ ไม่ต้องใช้รูปตอนที่ผมใช้ ใช้เป็นรูปตัวเองก็ได้นะครับผม แล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับผม Black and White โอเค ได้ละ แล้วก็ เอา Curve โอเค ปรับประมาณนี้ครับผม ปรับตามผมไปเลย มันจะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปเพิ่ม Gradient Map แล้วก็ใช้ปรับอันนี้สีดำ ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ อ่า ได้ละ ไม่ต้องงงนะครับ ทำไมไออันสองขามันไม่เป็น ผมเอามาด้วย โอเค ได้ละ เปิดเนี่ยมันก็จะเหมือนกันแล้วเห็นไหมอันเนี้ย เพราะว่ามองว่ามันแบบ ไม่สว่างก็เราเพิ่มแสงได้นะครับผม มาที่นี่ครับผม มาที่ตรงนี้เลย adjustment ตรงนี้ ตรงนี้ รูปรูปพระอาทิตย์นี่ ก็ปรับความสว่างเอา โอเค อ่า ทีนี้เราก็ใส่ ใส่รูปไป ใส่ว่า Star Wars ใส่ชื่อคราวนี้ก็จะใส่ชื่อตัวเองนะ โอเค ปรับ ปรับเป็นฟอนต์เขาเลยนะ Star Wars จะได้แล้ว อืม แล้วก็ไปที่สไตล์นะครับผม เอาตัวนี้มาใส่ มา double click ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกไว้ที่สี ให้มันดำลงมาอีก อืม เป็นอย่างนี้แหละ โอเค แต่ว่าโลกโลกมันไม่ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ให้มันแบบคุ้นๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแหละ นี่ก็เสร็จแล้วเราที่เหลือเราก็แค่ เอาอันนี้เข้ามาใส่นะ ผมจะทิ้งลิงก์รูปไว้ให้หมดเลยนะครับ ทุ่งดำอยู่ไหนอ่ะ เออ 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 เดี๋ยวละ ก็ใส่ ใส่ตัวนี้ไป ปรับเป็น overlay ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ปรับเป็นไอ้นี่ครับ lighten งอแล้วปรับนี้สัก เก้าแปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ นี่ได้แล้วใช่ไหม นี่ก็เสร็จแล้วครับผม คลิปนี้ก็จบในเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรนะครับผม คอมเมนต์ถาม อยากให้ทำอะไรต่อ คอมเมนต์บอกนะครับผม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเป็นความรู้ก็กดแชร์ให้เพื่อนได้รู้ๆกันต่อๆไปนะครับผม คลิปต่อไปก็จะเป็นเทปคาสเซ็ตนะครับผม คลิปนี้จบเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ